สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ อยู่กับหรรษาบ้านนา9นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวชม บรรยากาศวิวบรรยากาศท้องทุ่งนา ที่บ้านนาหรรษาเองค่ะ บรรยากาศวันนี้ ดูเหมือนว่าครึ้มๆหน่อยนะ เหมือนฝนจะตกค่ะ พูดเหมือนยังไม่ขาดคำนะคะทุกท่าน ฝนก็กระหน่ำลงมานะคะ ตกลงมาแล้วนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ออกมาจาก ทุ่งนาเราถึงถนนใหญ่ก็ตกเลยนะฮะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะฮะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ